สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร แซะพะ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 2 รหัส 056 ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง สาขาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดทำคลิปทักษะกลไกและกีฬาค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นความแข็งแรงค่ะ ข้อ 2 จะเป็นความอดทน 3 ความเร็ว 4 พลังหรือกำลังของกล้ามเนื้อ 5 ความอ่อนตัว 6 ความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ก็คือความแข็งแรง วันนี้นะคะเราก็มีเกมค่ะ ก็คือเกมขี่ม้าส่งเมืองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมนะคะ โดยเราจะนับ 1 2 ค่ะ ก็คือเราจะให้คนแรกนับ 1 คนที่ 2 นับ 2 นะคะ เริ่มจากคนแรกนับเลยค่ะ
หนึ่ง
2
หนึ่ง
2 โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้คนนับ 1 ยืนนี่เลยค่ะ คนนับ 2 ยืนนี่เลยค่ะ โดยเรานะคะก็จะขอกลุ่มหนึ่งมาสาธิตให้เราดูนะคะ ก็คือจะมีด้วยกัน2คนนะคะ คนแรกนะคะก็จะเป็นม้า แล้วคนที่2นะคะก็จะเป็นคนขึ้นหลังม้าค่ะ โดยจะให้คนใดคนหนึ่งนะคะเป็นม้าค่ะ แล้วก็ให้คนที่2เป็นคนขี่ค่ะ โดยจะเริ่มจากจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะวิ่งไปอ้อมกลวยค่ะ เมื่อถึงจุดสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นให้คนขี่มาเป็นม้าบ้างค่ะ แล้วก็ให้คนที่เป็นม้าไปขี่ค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแข่งขันนะคะ โดยจะให้ทั้งสองทีมนะคะ ฟังเสียงกรรมการนะคะ แล้วก็เริ่มได้เลยค่ะ 1 2 3 เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีมที่ชนะนะคะก็เป็นทีมที่ 1 ค่ะ ทักษะที่ 2 ก็คือความอดทนนะคะ เกมที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะเป็นการลำเลียงบอลโดยใช้หลังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมค่ะ โดยการนับ 1 2 ค่ะ คนแรกนับเลยค่ะ
หนึ่ง
สอง หนึ่ง สอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คนที่ 1 มายืนตรงนี้ค่ะ คนนับ 1 แล้วก็คนนับ 2 ไปยืนตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอากลุ่มที่ 2 นะคะ มาสาธิตให้ดูค่ะ ก็คือบอลนะคะ เราก็จะให้ทั้งสองคนนะคะ หันหลังเข้าหากันค่ะ หันหลังค่ะ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะเอาบอลนะคะ มาเหน็บไว้ข้างหลังนะคะ แล้วเราก็จะให้ทั้งสองนะคะ เดินอ้อมกรวยไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแข่งขันนะคะ โดยจะให้ทั้งสองทีมนะคะ อยู่ในท่าเตรียมค่ะ โอเค โดยกรรมการนะคะจะให้สัญญาณ ให้ผู้แข่งขันเริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลยค่ะ
صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي احد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي.
โอเคค่ะ ก็ทีมที่ชนะนะคะ ก็เป็นทีมที่ 2 นะคะ ก็ต่อไปนะคะ เราก็ไปชมทักษะที่ 3 กันเลยค่ะ ทักษะที่ 3 ก็คือความเร็วนะคะ โดยเกมที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมวิ่งส่งบอลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ นับ 1 2 คนแรกนับค่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
โอเคนะคะ แล้วก็จะให้คนที่นับ 1 อยู่ฝั่งนี้ และคนที่นับ 2 อยู่ฝั่งนี้ค่ะ โดยเราจะให้บอลไปคนละหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ โดยจะให้กลุ่มที่ 1 นะคะ ให้มาออกสาธิตให้ดูเลยค่ะ ก็คือ เรานะคะจะให้คนแรกนะคะ วิ่งอ้อมกรวยไปนะคะ แล้วเรานะคะก็จะเอาบอลส่งให้คนที่ 2 แล้วคนที่ 2 ก็วิ่งไปค่ะ วิ่งอ้อมกรวยไปจนถึงจุดสตาร์ทค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะแข่งขันกันเลยนะคะ โดยกรรมการจะให้สัญญาณเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป ก็โอเคนะคะ ก็ทีมที่ 1 นะคะ ก็ได้ช ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปทักษะที่ 4 กันเลยค่ะ ทักษะที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นพลังหรือกำลังของกล้ามเนื้อนะคะ เกมที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมกระโดดข้ามกรวยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มออกกัน 2 กลุ่มโดยการนับ 1 2 ค่ะ เชิญคนแรกนับเลยค่ะ 1
สอง
หนึ่ง สอง
โอเคค่ะ คนที่นับคนหนึ่งนะคะ ก็ยืนตรงนี้แล้วคนที่สองก็ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่ายังไง อย่างแรกนะคะ เราก็ยืนอยู่หลัง marker นะคะ แล้วเราก็ speed ไปค่ะ พอถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะกระโดดข้ามกรวยไปแล้วเราก็จะกระโดดกลับมานะคะ พอถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะ speed ไปเลยค่ะทุกคน ถึงเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันนะคะ โดยกรรมการจะให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, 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 oh.
โอเคนะคะ ก็ผู้ที่ชนะนะคะก็จะเป็นกลุ่มแรกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปทักษะที่ 5 กันเลยค่ะ ทักษะที่ 5 นะคะ ก็เป็นทักษะความอ่อนตัวค่ะ เกมที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมส่งบอลด้านข้างกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มค่ะ โดยนับ 1 2 ค่ะ เชิญคนแรกนับเลยค่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง สอง
โอเคค่ะ เราก็จะให้คนที่นับ 1 อยู่ฝั่งนี้และคนที่นับ 2 อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่ง โอเคนะคะ เราก็จะเอาบอลให้ทั้งสองทีมเลยนะคะ เราจะขอกลุ่มที่ 1 นะคะ ออกมาสาธิตให้เราดูค่ะ ถ้าเตรียมนะคะ เราก็จะให้ทั้งสองคนนะคะ ยืนอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ โดยการที่จะให้คนแรกนะคะ ส่งบอลไปด้านข้างค่ะ ส่งบอลไปด้านข้าง โอเคค่ะ จากนั้นก็จะให้วิ่งมาต่อแถวข้างหลังนะคะ แล้วก็ให้คนที่สองนะคะ ก็คือส่งบอลไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนไปถึงจุดโกรยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ถึงจุดที่สตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแข่งขันแล้วนะคะ ขอให้ทั้งสองทีมอยู่ในท่าเตรียมเลยค่ะ โดยกรรมการจะให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีมแรกนะคะก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปที่ทักษะที่ 6 กันเลยค่ะ ทักษะที่ 6 ทักษะสุดท้ายนะคะ ก็คือความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เกมที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสไลด์ข้างแตะ marker ค่ะ โดยเรานะคะจะแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ โดยเราจะนับ 1 2 ค่ะ เชิญคนแรกนับเลยค่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
โอเคค่ะ คนที่นับ 1 อยู่ฝั่งนี้ คนที่นับ 2 อยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม้ตามกูมาเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะคะ โดยจุดเริ่มนะคะ ก็จะเป็นจุดนี้นะคะ เราก็สไลด์ไปค่ะ แล้วก็แตะตรงนี้นะคะ แล้วก็สไลด์กลับมาค่ะ แล้วก็แตะ แล้วเราก็จะ speed ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแข่งขันนะคะ ก็ให้ผู้เล่นฟังเสียงกรรมการนะคะ จะเป็นคนปล่อยตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับทักษะที่ 6 นะคะ คนที่ชนะก็คือทีมที่ 2 ค่ะ ก็ทักษะที่ 6 ของเราก็ได้จบลงไปด้วยดีแล้วค่ะ คลิปทักษะกลไกและกีฬาทั้ง 6 ทักษะนะคะ ก็จบลงไปด้วยดี ก็ขอขอบคุณค่ะ